พี่ป้อมค่ะ รบกวนนิดขอบคุณค่ะ เหมือนทั้งหมดนี้ไปเนาะ
ทริปใหญ่เนาะ
เหมือนไปเออเหมือนทั้งหมดเนี่ยไปอ่ะ
โทษพี่ขอถ่ายนิดนึง
อ๋อได้เลยค่ะพี่เชิญค่ะ
นี่หน่อยนะคะ
อ่ากล้องเอิญทีนี้ อันนี้ถ่ายคลิปนะ ถ่ายคลิปนะ ให้ขอห้าแอคนะ เยอะไปปะ หนึ่งสองสาม เฮ้ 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 มึง เอากล้องให้ให้กล้องโปรกล้องบิวก็ได้ให้เขามองกล้องบิวนะ เดี๋ยวมองกล้องนู้นนะ เฮ้ยน้องอยู่แป๊บนึงแป๊บนึง นู่นนู่นคนถ่ายอยู่นู่นคนถ่ายอยู่นู่น โอเคค่ะ กล้องยาหยา
ได้แล้ว เป็นเซเลบจังเลย
หมดยัง
สไลด์สไลด์มืด สไลด์ นี่กล้องค่ะเหรอ
อะไร
พี่ถ่ายมาถ่ายหลายรูปแล้วอ่ะ
อ๋อไม่ไม่ค่ะไม่
ใช้กล้องยาไม่เป็น